สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะมาเจอกันวันพุธนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันอังคารที่ ห้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลาอัดคลิปกันที่เวลาบ่ายโมงสิบนาทีนะครับ ที่ต้องเข้ามาทำรายการเฉพาะกิจก่อนนะครับ เพราะเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะเอ่อเครียดพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ติด short ติด sell หรือติดเหวอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยราคาทองคำนะครับมันก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ โดยที่ไม่มีท่าทีย่อตัวลงเลยนะครับ ถ้าเทียบตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะครับ จนถึงวันนี้นะครับ ทองคำขึ้นมาเกือบร้อยเหรียญแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ มีไฮสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ ในส่วนของราคาทองแท่งนะครับ ก็เคลื่อนไหวที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ในส่วนค่าเงินบาทนะครับ ก็ยังแข็งค่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดแปดสอง บาทต่อดอลลาร์นะครับ หลายคนนะครับก็มีคำถามถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่ามาทำคลิปสรุปให้เลยดีกว่านะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ใช้เป็นแนวทางแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนทองคำต่อไปนะครับ ก็จะมาอัดวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็มีค่าเท่ากันนะครับ โอเค ผมเริ่มแบบนี้เลยละกันนะครับ ก็อย่างที่บอกเอาไว้นะครับ ทองคำมันขึ้นนะครับ แต่ผมไม่คิดว่าทองคำมันจะขึ้นวันศุกร์ห้าสิบเหรียญนะครับ วันจันทร์สี่สิบเหรียญนะครับ ขึ้นมาเก้าสิบกว่าเหรียญนะครับ ซึ่งถือว่าก็ขึ้นแบบโหดมากนะครับ ไม่ทันพูดง่ายๆว่าคนที่ติดเหวติด short เนี่ย ไม่ทันตั้งตัวเลยละกันนะครับ ส่วนคนที่เล่นฝั่งเปิดซื้อ buy เมื่อวานนี้ก็น่าจะกำไรกันเยอะพอสมควรนะครับ อ่ะ ทีนี้เราเข้ามาประเด็นกันว่าหลายคำถามที่ถามมาว่าแล้วทองคำจะขึ้นต่อได้ไหมนะครับ มีโอกาสจะย่อตัวลงมาอะไรยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าตอนนี้ทองคำมันเป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ แรงซื้อเนี่ยมันยังมีขึ้นเรื่อยๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับ ถ้าใครจะกันได้เนี่ยนะครับ เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยมันเคยขึ้นสูงสุดเนี่ยประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ก่อนที่มันจะเททิ้งตัวลงมาเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ปลายๆนะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาได้นะครับ ใช้เวลาแค่ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ ก็กลับขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ใกล้ๆกับตำแหน่งเดิมแล้วนะครับ ถามแบบนี้ถามว่าแล้วทองคำมีโอกาสจะขึ้นไปทำนิวไฮไหมที่ สองหนึ่งสี่ศูนย์ คลิปเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับ ผมบอกเอาไว้แล้วนะครับ ว่าทองคำเนี่ยน่าจะมาป้วนเปี้ยนได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเป้าเป้าแรกผมแล้วนะครับ ก็ดูว่ามันจะถึงที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จนถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราคงต้องมาดูกันตรงนี้ อ่ะ เอ่อสำหรับคนที่ถามมาว่าทองคำมีโอกาสย่อตัวลงไหมนะครับ ผมบอกแบบนี้ก่อนว่าทองคำเนี่ยมันจะย่อลงได้ไม่ได้นะครับ ผมอยากให้เอากระดาษจดเอาไว้นะ มี ผมใช้ภาษาชาวบ้านชาวบ้านแล้วกันนะ มีแนวรับสำคัญนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสิบ เหรียญนะครับ นี่คือแนวรับแรกนะ ถ้าเกิดมันหลุดลงมาได้นะครับ มันจะเกิดสัญญาณเทขายระยะสั้นนะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ ลงมาได้นะครับ มีความเป็นไปได้นะครับ ที่ทองคำเนี่ยนะครับ อาจจะลงมาป้วนเปี้ยนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง เอ่อ สองพันเก้าสิบหก จนถึง สองพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ นี่คือกรอบแรกนะ ทีนี้ก็ต้องดูกันว่า จะหลุดต่ำกว่า สองพันเก้าสิบหก ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า สองพันเก้าสิบหก เนี่ยเป็นแนวรับที่สองนะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า สองพันเก้าสิบหก ลงมาได้ อันเนี้ยมันจะเกิดสัญญาณเทขายรอบที่สองนะครับ ทองคำเนี่ยจะลงมาที่ประมาณ สองพันแปดสิบสาม จนถึง สองพันแปดสิบเจ็ด เหรียญนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับ ให้มาดูที่ราคา สองพันแปดสิบสาม เหรียญนะครับ นี่คือเป็นแนวรับสุดท้าย ถ้าหลุดตรงนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าทองคำนะครับ มีความเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางนะครับ ฉะนั้นแล้ว สองพันแปดสิบสาม เนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ ถ้าหลุดลงมาได้นะครับ ก็มีโอกาสจะลงได้ถึงประมาณ สองพันหกสิบห้า จนถึง สองพันเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ แต่ว่าโดยมวลรวมแล้วผมมองว่าน่าจะย่อลงมาไม่ถึงในช่วงอาทิตย์นี้นะครับ น่าจะย่อลงมาแบบเบื้องต้นก็อย่างมากก็ สองพัน เก้าสิบห้า จนถึง สองพันหนึ่งร้อย ต้นๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็น่าจะขึ้นต่อนะครับ ทีนี้แล้วถ้ามันไม่ย่อลงมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดวันนี้มันสามารถทำนิวไฮได้อีกนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าวันนี้นะ ทองคำทะลุ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับ เปิดซื้อบายเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรเลยว่าจะติดดอยไหมนะครับ เพราะถ้าเกิดทะลุ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ก็ตอบได้เลยว่าเป้าหมายของมันนะครับ ไปแบบได้ไกลเลยนะครับ ซึ่งเป้าหมายแรกนะครับ จะอยู่ที่ เอ่อ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก จนถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ นี่คือกรอบแรกนะ แล้วทองคำครับสามารถทะลุ เอ่อ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก เหรียญขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ให้ซื้อตามขึ้นไปอีกนะครับ เป้าหมายกำลังจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า จนถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด เหรียญนะครับ แล้วก็มาสุดท้ายครับ ถ้าทองคำทะลุ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ขึ้นไปด้วยนะครับ มันก็จะไปถึงประมาณ เอ่อ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ จนถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เหรียญนะครับ นี่ก็คือ เอ่อ เป้าสูงสุดนะครับ ที่ผมคำนวณได้นะ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดไปถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เหรียญได้จริงนะครับ ก็แปลว่าเราก็เจอ นิวไฮ ใหม่นะครับ ซึ่งมาเร็วกว่าที่คิดนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเล่นกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ โอเค ก็คงมีแค่นี้สำหรับคนที่เล่น Gold Spot อยู่นะครับ ก็คงต้องมาลุ้นกันแหละนะครับ ว่าวันนี้จะเป็น New High ไหมนะครับ ถ้าไม่เป็น New High โอกาสย่อ คือการย่อนี่คือย่อเพื่อขึ้นนะครับ ไม่ได้ย่อแล้วย่อลงเลยนะ คือผมมองเลยว่า ถ้าแต่ย่อแบบนี้เนี่ยผมมองยังไงก็ มอไม่น่าจะลงมาเยอะครับนะ ผมเอาแบบส่วนตัวเลยผมมองว่า ทั้งอาทิตย์อะย่อยังไงผมว่าเต็มที่ก็ สองพันแปดสิบ เหรียญอะนะครับ ผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่านี้ได้นะครับนะประมาณ สองพันแปดสิบ เหรียญเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ใครที่รอจะเข้าซื้อเนี่ยก็สามารถเข้าซื้อได้ที่ประมาณ สองพันแปดสิบ เหรียญแล้วกันนะครับ โอเคเอาตามนี้นะ โอเค อ่ะจบแล้วสำหรับ Gold Spot นะ ทีนี้มาดูในส่วนของคนเล่นทองแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับ สำหรับคนเล่นทองแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า นะ ก็ตอนนี้ก็ถือว่ามาถึงเป้าแล้วนะครับ มาเอ่อ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย ได้แล้วนะครับ ถามว่าแล้วมีโอกาสย่อตัวลงไหมนะครับ อ่าผมบอกเลยว่าตอนนี้ เกิดส่งสัญญาณนิดหน่อยนะครับว่าน่าจะเริ่มแผ่วแล้วก็น่าจะมีการย่อตัวลงมาได้นะครับ ซึ่งเป้าหมายที่จะย่อตัวลงมาเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ นี่คือกรอบแรกนะครับ ถ้าเกิดใครรอซื้อให้รอซื้อกรอบนี้เป็นกรอบแรกนะครับ นี่คือมันจะเริ่มแผ่วนะครับ กรอบที่สองนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่นห้าพันสามร้อย จนถึง สามหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่คือกรอบที่สองนะ แล้วถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า สามหมื่นห้าพันสามร้อย บาทลงไปได้นะครับ อันนี้แหละก็น่าจะเริ่มส่งสัญญาณ กลับตัวเป็นของจริงแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วต้องมาลุ้นกันแค่สองกรอบนี้นะครับ ทั้งสองกรอบนี้เนี่ยที่มันย่อลงมานะครับ ใครรอซื้ออยู่ที่ถามว่าจะย่อลงมาไหมย่อลงมาเท่าไหร่ จะดักซื้อได้ไหม ก็รอสองกรอบนี้แล้วกันนะครับ แต่ภาพรวมเนี่ยคือย่อลงมาเพื่อขึ้นนะ ยังไม่ได้แปลว่ามันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงนะครับ ฉะนั้นบอกว่าตรงนี้เลยว่ามันจะเป็นทองแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า หรือว่า Gold Spot ก็ตามนะครับ ย่อลงมาเพื่อขึ้นต่อนะครับ ก็ประมาณนี้ทั้งหมดนะครับ อ่ะจบและคงไม่มีอะไรนะครับ ลองนำไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้นะครับ ไม่แนะนำให้เล่นฝั่ง sell หรือฝั่ง short นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าทองคำเนี่ยมันจะขึ้นไปได้สูงสุดแค่ไหนนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยรอหาจังหวะย่อลงมาแล้วเข้าซื้อตามแนวรับจะปลอดภัยกว่านะครับก็คงมีแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ จากอาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ